ด้านของจังหวัดเชียงใหม่คุณผู้ชมตอนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะธกส.เนี่ยเขาได้เปิดตลาดนัดเพื่อที่จะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ ผู้บริหารธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมกันกับผู้บริหารศูนย์การค้าโลตัสสาขาคำเที่ยงจังหวัดเชียงใหม่นะคะเขามีการเปิดตลาดนัดจัดสินค้าจัดจำหน่ายของดีเมืองเหนือเอื้อเฟื้อชุมชนที่บริเวณลานจอดรถหน้าศูนย์การค้าโลตัสสาขาคำเที่ยงในตัวเมืองเชียงใหม่เพื่อที่จะสนับสนุนช่องทางการตลาดให้กับเกษตรกรผู้ประกอบการและก็กลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่สำหรับผลิตภัณฑ์ที่นำมาจำหน่ายเนี่ยก็ได้คัดเลือกผู้ประกอบการที่มีผลิตภัณฑ์โดดเด่นมีคุณภาพแล้วก็เป็นสินค้าที่ตลาดต้องการมีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคเครื่องเงินเครื่องหนังผ้าฝ้ายทอมือแล้วก็ผ้าใยกัญชงมากกว่า 40 ร้านค้าค่ะก็เพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้นมาบ้างนะหลังจากที่ประสบปัญหาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งตลาดนัดนี้ก็จะเปิดไปจนถึงวันที่ 19 ธันวาคมนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการมอบใบประกาศนียบัตรให้กับผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ผ่านการอบรมแบบออนไลน์ด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการยกระดับผู้ประกอบการรุ่นใหม่เป็น New Gen นะคะให้มาเป็น Smart New Gen จากสำนักพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติอีกด้วยค่ะ
ก็เป็นการอัปเกรดกันขึ้นไปด้วยเนาะจาก New Gen เฉยๆไปเป็น
ต้อง ค่ะ ใช่
Smart New Gen ด้วยนะคะแล้วผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้ถือว่ามีคุณภาพทุกอย่าง
ใช่ค่ะ ค่ะต้องบอกว่า ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าธกสช่วงนี้เขามีโครงการดีๆเยอะนะประชาสัมพันธ์อีก่นิดนึงนอกจากมีตลาดนัดที่เชียงใหม่นะธกสเขายังมีโครงการชำระดีมีคืน
ใช อืม
โครงการนาทีทองให้กับลูกหนี้เรียกว่าลดดอกเบี้ย
ลูกหนี้ชั้นดี
ใช่
นะ
ลดดอกเบี้ยแบบฮวบฮาบใช้
ค่ะ
คำว่าฮวบฮาบไปเลยดีกว่า
50% นะคุณไม่หัวพลาดได้ยังไงอ่ะโอ้สูงสุด
ใช่สูงสุด 50% นะ
50% แต่ต้องบอกว่าต้องเป็นลูกค้าชั้นดีด้วยนะต้องมีการส่งเขาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ขาดส่งต้องเป็นลูกหนี้ที่ไม่ติดแบ็คลิสต์ของเขาด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ